ซื่อสัตย์เป็นธรรมรับผิดชอบพอเพียงจิตสาธารณะ
ไปไม่โกง โตไปเราจะไม่โกง
มาแล้วมาเลย
ตอนชนแล้วหนี
เฮ้ย แกทำยังไงกันดีอ่ะเฮ้ยเราไม่มีตังค์จ่ายนะเว้ย
หนีก่อนดีกว่า
ไปเลยแกไปเลย ฝนตกไหมเนี่ย เฮ้ยโดนอะไรเนี่ย เคยชนทรถเราวะ
รอยนี้เป็นของพวกเราชนเองครับ
ไม่เป็นไรทำผิดแล้วค่ะรับผิดชอบ รับรองมีประกันชั้นหนึ่งเลย
ขอโทษด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรจ้า ขอโทษนะคะคุณพี่ ทำผิดแล้วค่ะรับผิดชอบ
ถ้าทำผิดแล้วควรจะยอมรับผิดไปเลย จะได้ไม่ต้องคอยกังวล และผลลัพธ์อาจจะไม่เลวร้ายก็ได้นะครับ